สุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์นี้นะครับ มีให้6ลัคนาเหมือนเดิมนะแต่อาจารย์จะพูดแบบไม่เรียงนะครับ ลัคนาที่1ก่อนเลยลัคนาพฤษภ นะ ชาวลัคนาพฤษภนี้ถือว่าโดดเด่นมากได้รับอิทธิพลจากดาวพระราหูและดาวพระเสาร์ที่จะเดินหน้านี้นะจะส่งกำลังดีมากเลยนะ ทำให้เป็นสุดยอดคนดวงดีในสัปดาห์นี้เลยนะครับ ลัคนาที่2ครับลัคนามิถุน นะชาวลัคนามิถุนเนี่ยนะก็ได้อิทธิพลของ2ดวงดาวส่งกำลังให้โดดเด่นให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองเกิด connection เกิดสิ่งดีๆในดวงชะตานะครับ ลัคนาที่3ครับ ลัคนาพิจิกนะ ชาวลัคนาพิจิกเนี่ย จะโดดเด่นเรื่องงานขึ้นมาทันทีเลยนะเพราะอิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่เดินหน้าดาวพระราหูที่เข้ามาอยู่นะส่งผลให้แบบสมประโยชน์นะชาวลัคนาพิจิกเนี่ยก็จะมีข่าวดีมีสิ่งที่สบายใจนะ
พ่อแก่หรือพระฤาษีในความเชื่อของทางฮินดู เป็นผู้ที่มีปัญญาแก่กล้า มีญาณพิเศษที่หยั่งรู้ได้ทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต เป็นบรมครูของพรหมเทพ เทวดาและศาสตร์แห่งความรู้ทั้งปวง พิธีกรรมใหญ่ๆสำคัญ แม้ราชพิธีก็ต้องกล่าวโองการเชิญพระฤาษีทั้งสิ้น ผู้ที่บูชาพ่อแก่จะได้รับความสำเร็จในหน้าที่การงาน รวมถึงโชคลาภ เจริญด้วยโภคทรัพย์ ด้วยอำนาจอิทธิฤทธิ์ของพระฤาษี ตามตำนานกล่าวไว้ว่า พ่อแก่หรือพระฤาษีนั้นมีทั้งหมด 108 องค์ โดยพ่อแก่หรือพระฤาษีที่เป็นครูของฤาษีทั้งปวง คือ บรมครูพระฤาษีพรหมนารอด หรือที่เรียกกันว่า ปู่ฤาษีนารอด เพราะว่าท่านกำเนิดมาจากเศียรที่ 5 ของพระพรหม เทพเจ้าสูงสุดในตรีมูรติ จึงถือเป็นฤาษีองค์แรกของไตรภูมิ การเรียกชื่อจึงเรียกตามชนชั้น หรือพระฤาษีที่กำเนิดในชั้นพรหม การออกแบบให้มีสี่พระพักตร์หมายถึง การนำความสุขความเจริญ ความอุดมสมบูรณ์จากทิศแม่ธาตุทั้งสี่ คือดิน น้ำ ลม ไฟ ประกอบกันเป็นธาตุขันธ์ เป็นทุกสรรพสิ่งในโลกและจักรวาล เพื่อให้เกิดความสมดุล ดึงดูดให้เกิดความสมบูรณ์ บริบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรือง สำเร็จสมปรารถนา บูชาพ่อแก่บรมครูพระฤาษีพรหมนารอด พร้อมขั้นตอนบูชา มนต์คาถาที่ถูกต้อง ติดต่อได้ที่ Line @opendao หรือที่เบอร์ 086-336-6390
ต่อไปนะครับ ลัคนาที่ 4 ลัคนาเมษ นะ ชาวลัคนาเมษเนี่ยนะ โดดเด่นเลยนะเพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยนะ เดินหน้าเต็มกำลังในเรือนลาภะลาภะหมายถึงโชคลาภหมายถึงโอกาสนะแล้วก็ไปถึงลัคนาด้วยนะฉะนั้นก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชาวลัคนาเมษเพราะพอดาวพระราหูย้ายออกแล้วเนี่ยนะ ดาวพระฤหัสก็เดินหน้าเต็มกำลังแต่ตอนนี้ยังไม่เดินหน้านะยังถอยหลังอยู่แต่ก็จะส่องแสงได้ดีขึ้นมีกำลังมากขึ้นฉะนั้นลัคนาที่4ก็เป็นเมษนะครับ ลัคนาที่5ให้ชาวลัคนาตุลนะ ชาวลัคนาตุลเนี่ยนะถือว่าโอ้โห โดดเด่นนะพระเสาร์เดินหน้าส่งกำลังชนิดที่ว่าให้สมปรารถนานะให้มีความรู้สึกเหมือนได้ถึงเส้นชัยมีความสบายอกสบายใจนะ ลัคนาสุดท้าย ลัคนามีน ชาวลัคนามีนเนี่ยนะบางคนกลัวบอกโอ้โหราหูเข้าราหูเข้านะเสาเดินหน้าราหูเข้าโอ้โห แต่ทั้งเดินหน้าทั้งเข้าแล้วดีเลยเจริญรุ่งเรืองเลยชาวลัคนามีนเนี่ยนะมีโอกาสมีลาภก้อนใหญ่นะเพราะอะไรรู้ไหมคือดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะ นะลาภะนะ ลาภะหมายถึงโชคลาภโอกาสและไปเดินหน้าเต็มกำลังในเรือนวินาศ แล้ววินาศมาทับตัวด้วยว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการสนับสนุนเกื้อกูลเลยฉะนั้นชาวลัคนามีนนะสวดมนต์เอาไว้ อธิษฐานจิตถึงแรงครูบาอาจารย์เข้าไว้จะดีมากเลยนะ
ธรรมวิจยะนะครับเป็นตำราสำหรับการฝึกสมาธิปฏิบัติ สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะครับโดยฝึกด้วยตนเองที่บ้านได้เลยนะครับอาจารย์ได้เรียบเรียงเนื้อหาเนี่ยจากคัมภีร์พระไตรปิฎกและคัมภีร์ธรรมะต่างๆอีกมากมายนะครับรวบรวมเอาไว้แล้วก็เรียงลำดับเนื้อหานะครับให้สามารถฝึกฝนได้ด้วยตนเองนะครับโดยเล่มหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะกล่าวถึงประวัติของครูบาอาจารย์ก็คือบรมครูหลวงปู่โลกอุดรเพราะว่ามีคนถามกันมาเยอะมากนะครับว่าหลวงปู่โลกอุดรมีจริงไหมท่านเป็นใครท่านอยู่ที่ไหนนะตรงนี้อาจารย์ก็ได้เขียนอธิบาย ประสบการณ์ของตัวอาจารย์เองที่ได้พบและเรียนวิชากับบรมครูหลวงปู่โลกอุดรรวมถึงนำหลักฐาน พระวิปัสสนาจารย์นะครับที่ได้พบหลวงปู่โลกอุดรก็ได้มาเขียนถ่ายทอดอยู่ในตำรานี้ด้วยและเล่ม2เนี่ยนะครับในเล่ม2เนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนการปฏิบัติโดยละเอียดเลยนะครับเป็นตั้งแต่ อาราธนาขอกำลังครูคำขอกรรมฐานมีคำสวดต่างๆหรือฝึกแล้วก็มีการอุทิศบุญแผ่เมตตาอย่างไรวิธีออกจากสมาธิเป็นยังไงโดยจะมีพื้นฐานนะครับตั้งแต่การฝึกสมาธินะฝึกสมาธิขั้นพื้นฐานนะจนกระทั่งมาฝึกฌานนะฝึกฌานเสร็จปุ๊บยกจิตขึ้นวิปัสสนาญาณอย่างนี้นะครับรวมไปถึงฝึกตบะฝึกวสีนะอันนี้ก็เป็นตำราที่อาจารย์ได้เรียบเรียงเขียนขึ้นนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาสั่งจองกันได้นะครับที่ Line @opendao นะครับหรือโทรเข้ามาที่เบอร์ 086-336-6390 ครับ